พูดถึงความเป็นอัจฉริยะจะระบุตัวตนได้ก็ต่อเมื่อมีคนค้นพบความเจอจรัสของมันนายมีสุดยอดเลยมาเล่นฟุตบอลด้วยกันเถอะฉันยังไม่รู้กฎฟุตบอลด้วยซ้ำน่าเบื่อจังตอนที่ฉันเจอนายความฝันของฉันมันก็เริ่มขึ้นแล้วไอหมอนี่มันเป็นอัจฉริยะจริงหรอเนี่ยฉันจะพิสูจน์ว่านายคือคนที่เก่งที่สุดในโลกอยู่กับฉันจนถึงที่สุดเลยนะ มีจดหมายจากสาภาพฟุตบอลญี่ปุ่นส่งมาหาคุณหนูด้วยนะคะในบรรดา300้อคนที่อยู่ตรงนี้จะถูกฉันทดลองและสร้างเป็นสไตรเกอร์อันดับหนึ่งของโงกและนี่คือสิ่งก่อสร้างเพื่อการมนะันบลูล็อกมาลุยกันเลยนะนี้ Yes Boss จากทีมซ่อิสกิโจอยจิตฉันคือคนที่จะเอาชนะพวกนายจงขับเที่ยวกันซะจบพวกเพชรดิบอัจฉริยะ ฉันฝอ,นะอ,อาจจะสนุกสุดๆอยู่ก็ได้น,นี่นี่นายเรียวฉันจะลองดูนะพวกนายนะยังไม่เคยเห็นว่าฉริยะตัวจริงเป็นยังไง